ท่านอยู่บริเวณโดยรอบของมณฑปนะครับ ขอความเมตตานะครับพระสงฆ์ทุกรูปนะครับเข้าไปยังบริเวณเต็นท์นิทรรศการด้านขวามือสุดนะครับเต็นท์บริการให้ประชาชนนะครับ เพื่อสะดวกในการจัดการการดูแลของเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อถึงเวลาแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะได้นิมนต์พระคุณเจ้าออกมาโดยพร้อมเพรียงกันอีกครั้งนะครับ
ครับฝาก ทุกท่านนะฮะที่รับชมทางนะครับ TikTok มหากรุง อาทิตย์รักษานะครับ ก็ อนุโมทนานะครับทางไกลนะครับขณะนี้อยู่ที่มณฑปพิธีท้องสนามหลวงนะครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับผมไม่เป็นไร
ครับหลังจากได้ประกาศไปแล้วนะครับพุทธศาสนิกชนหลายคนหลายท่านนะครับที่หยุดที่เซลฟี่นะครับที่ถ่ายภาพบริเวณมณฑปพิธีนะครับท่านได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับขอขอบพระคุณนะครับที่ท่านหยุด ไม่หยุดถ่ายภาพหรือเซลฟี่บริเวณมณฑปนะครับเพื่อให้การจราจรนะครับได้ลื่นไหลนะครับด้วยอานิสงส์ผลบุญที่ท่านไม่หยุดถ่ายภาพนะครับไม่หยุดเซลฟี่นี้นะครับให้ท่านได้เจริญก้าวหน้านะครับให้ครอบครัวมีความสุขประกอบอาชีพการงานใดๆก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับประชาชนนะครับ ในขณะนี้นะครับไม่ขอความร่วมมือนะครับไม่เดินบริเวณพรมแดงชั้นที่1นะครับเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่จะจัดเตรียมสถานที่นะครับเพื่อประกอบพิธีในเวลาต่อไปนะครับ ครับในขณะนี้นะครับพระสงฆ์จำนวนหลายรูปนะครับเข้าไปยังบริเวณเต็นท์นิทรรศการนะครับเต็นท์บริการประชาชนแล้วนะครับขอขอบพระคุณพระคุณเจ้า พระสงฆ์ทุกๆรูปนะครับที่ได้ให้ความเมตตากับเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปยังภายในบริเวณเต็นท์นิทรรศการนะครับเต็นท์ให้บริการประชาชนนะครับขอให้พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่เมตตาต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ขอให้เจริญอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนานะครับครองสมณเพศนะครับก็ขอให้ได้เจริญในสมณศักดิ์นะครับและเจริญใน บุญบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอขอบพระคุณพระสงฆ์ทุกรูปนะครับที่ได้ให้ความเมตตากับเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปนั่งยังภายในบริเวณเต็นท์นิทรรศการหรือเต็นท์ให้บริการประชาชนนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับเมื่อสักครู่นะครับพระสงฆ์นะครับจากวัดไหนไม่ทราบนะครับไม่ทราบได้นะครับเดินมาสวยงามมากนะครับก็ให้ความเมตตากับเจ้าหน้าที่นะครับเดินมาด้วยความเรียบร้อย นะครับเหมาะกับสมณสารูปนะครับให้ความเมตตากับเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปยังภายในเต็นท์ให้บริการประชาชนนะครับขอบุญบารมีอันนี้นะครับสะท้อนย้อนกลับไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่ให้ความเมตตา ในการครั้งนี้นะครับให้เจริญอยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนานะครับและเจริญในสมณคุณทุกๆอย่างนะครับจน บรรลุคุณวิเศษตามลำดับนะครับทั้ง พระคุณเจ้าและลูกศิษย์ลูกหาทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในครั้งนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ